ບາຍບາຍພໍ່ຈັນແນ່ ບາຍບາຍພໍ່ຈັນແນ່ ພໍ່ຈັນບາຍບາຍ ສະบายดีพ่อจัน ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແນ່
ຂໍກັບມາລູກເດີ້
ขับรถปลอดภัยเด้อพ่อจันเด้อ สบายแน่ มาส่งลูกตอนเช้า ตอนแลงบ่ได้มารับเด้อ แพงแน่ แพงแน่ก่อนไป แหม ลูกงอนแล้ว
เฮ้ย
เด้อ แพงให้บอกพ่อดู
ไป เดินทางปลอดภัย
เว้านำลุงไปนำทางเด้อ สิดอก จักหน่อยลาวเหงานอนได้ คืนนี้นอนบ่หลับ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาอยู่
เด้อ
ข่อยก็คือกันแล้ว มีต่างเว้าอยู่ ข่อยเว้าอยู่ว่าไปเว้ากับเมียบ่เสียงก็บ่ม่วนแล้ว ข่อยเว้าเบิ่งแน่ของลาวน่ะว่า เป็นแพบักใหญ่นึงว่า
ช่อเดียวแล้ว 13 ปีช่อนึง
อันหยัง พอเห็นเมียบ่เสียงน่ะก็แค่กระอักเลือดว่ะ พอเห็นเมียบ่เตียงโนตายเลยว่ะ ตายเลยว่ะ ตายกับหม่อง โอ้ยว่ะ พอเห็นของผัวข่อยโดนห้วย
ขาดเลยบัดนี้
เอ็นขาดเลย เอ็นขาดเลยว่ะ จักจำได้แล้ว
เอ้า มาแล้ว มา คนรอนี่ มาลูกบอกกันจ้ะ
ไป ไปเนี่ย
เนาะ เปิดมาแล้ว เอาขี้ฝุ่นขี้เฟือย เอาซื้อบาดนี้
ซื้อมาแล้วแต่เฮือนเวียดพุ้น
ซื้อมาแล้ว โอ้ย เปิดร้านมันก็บ่ทัน <laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเนาะ สบายดี สวัสดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย กำลังเปิดฮ้านก่อนไปโรงเรียน จัดของให้บ่าวจันเพิ่นก่อนเนาะ พอดีว่ามีพี่พิมพ์สั่งกาแฟให้พ่อน้องปลา เดี๋ยวเพิ่นไปที่นู่น ได้ยังซะ
เอาตัวอันรอบก่อนหั่นเด้บ่
แม่น
ยังเหลือสามชุดบ่
สามสี่
สี่ชุด เอาไปแจกมันเบิดไป อันนี้เจ้าก็เอาไปว่านี่ก็เอาไปบ่ได้ใส่ถุงบ่
แต่ว่าไปแกะให้เพิ่น แต่รอบก่อน
โอเค ซั่นเดี๋ยวเอากาแฟให้พ่อน้องปลาไป เปิดฮ้านรับทรัพย์ตอนเช้า น้องเชออยู่ไหนน่ะ แต่แม่เข้าไปหาน้องเชอไป ใส่ชุดได้เรียบร้อย
ไปนั่งนะลูก ขี้ฝุ่นช่ำน่ะ
ขี้ฝุ่นนะ
ลูกค้าก็มาเลย
เลย เอาไป เอาไป
เด้อ
เดี๋ยวกลับมาสิพาเอื้อยคิมมาเปิดนำอยู่ มาช่วยปัด
แม่
ชื่ออะไรแม่
แม่ ชื่อเหรอ
ชื่อโรด
ชื่อนะจ้ะ มาเดิมไหมแน่ ตอนเช้านี่ มีแต่อยากชื่อจ้ะ
เอาเดียวนะ เอ้า ซื้อมาเด้ <laughs> ผ่านมาฮ้านค้ามาแล้ววะ คันบ่ผ่านมาสิได้
ใช่ เรียบร้อยแล้วบ่ มีแฮงแล้วบ่บัดนี้
เรียบร้อยแล้ว
โอ้ยเนาะ
ไปอยู่นั่นก่อน
ของกะบ่หลวงบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ น้อยเดียวดอก แต่กะดีคือกัน เปิดฮ้าน เอาของให้ เอาของหน่อย เอาไว้ เอาไว้ เด็กน้อยเพิ่นสิมักกัน นี่แหละ เด็กน้อยมักขนม เอ้า ทะลุแล้วนั่นนี่ ขนมแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ กาแฟสอง นมเล็กตาซอยสอง อันนี้ให้ลูกชายเนาะ ลูกชายน้องปลา อันนี้ให้พ่อน้องปลา จากพี่พิมพ์ฝั่งไทยเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่พิมพ์เด้อเนาะ อุดหนุนฮ้านค้าซอย ไป ให้บ่าวจันนำส่งให้ พี่พิมพ์เพิ่นก็โอนให้เรียบร้อย
แม่ ให้น้องกิน
น้องกินอยู่ไหน เข้าไปโลดลูก หาถุงใหญ่ก่อน บ่มีถุงใหญ่เด้ เบิดถุงใหญ่แล้ว ขามาอย่าให้ลืมซื้อเด้อป้าเตอร์ ว่าสิฝากไว้นำพ่อแล้วมื้อนี้เนี่ย เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้
สิได้อยู่บ่
ได้ดอก ได้ดอก
ยังกลับเข้ามาอยู่บ่พ่อ
พ่อบ่กลับเข้ามาแล้ว เดี๋ยวออกไป ออกไปเลย โอ้ย ถุงใหญ่เบิด อย่าลืมซื้อเด้อป้าเตอร์ ขาเข้ามา
เออ เหมือนเดิม
อ้าว ไปเซโปนกันเบิดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เย็นจะว้อยแล้วบัดนี้ ยังเหลือแต่ไผ คือสิไปเบิดแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เบิดทุกคน
เบิดทุกคน อ้าว เด้อ ของน้องปลา ครอบครัวน้องปลา พ่อน้องปลา แม่นไอ้ต้าบ่ <laughs> ประเดิมให้แต่เช้าอีกไอ้ต้า ของไผเถอะ เด้อ บ่นี่นะ ตาย สิตายแท้เนาะ ตายแท้
ว่าสิเอาหยังก็คือบางๆเนาะ
บางแน่ เพิ่นบ่เติมมาให้เนาะ กวดออกก่อน
เด้อ
ฮะ
หน้าก่อน
หน้าบ่
หน้าเติมเข้า
เอาเลยที่ทำได้
เเลย <laughs> สบายดีเด้อเนาะพี่น้อง
เอาไปกินบ่
เอาไปให้อัน
เนาะ
น้าเผิ้งเพิ่น เวลาเพิ่นหิว
ไป
มันสั่นมื้นเล่าเพิ่นหิวนะ
กินน้าเผิ้งได้จ้ะ จับกล้องกะสั่นนะติ
จับกล้องกะสั่นมื้นเล่า
อันนั้นนะ มา ย่อขึ้นรถบ่
เฮ้ย
นี่แล้ว
เอาอันนี้ก่อนบ่
เอาหยัง เออ เอาไว้ในก็ได้พอนะ มื้อนี้ไผไปนำเนาะ มีแต่น้าเผิ้ง เอาบุญก็ยังบ่มาเลยเนาะ พี่น้องเอ้ย จัก
มื้อใดเรามา
ให้เรานั่งรถขึ้นไปนำหลัง เพราะว่าเราต้องไปแล้วนะ เพราะเราเป็นเจ้าภาพโรงทาน
เออ โรงทานวัดอยู่ ข่อยว่าวันนั้นว่าจะไปเห็นบ่ ไปแจกโรงทานพี่น้อง ไปไหน อึ๊บ โอ้ย ใส่งานหนักแท้
เก่งดีเนี่ย
สิเก่งแต่เมียมาใส่
มึงจะเอาไปที่
เนาะ เนาะ มาแต่บอกของเอาในห้าง
ได้ ข่อยเบิ่งรถ คือบางๆ รถบ่เอาดอก
เอารถแล้วนี่นะ ได้จะมาบัดนี้ บัดหน้าก็เติมเข้ามาได้หลาย บ่ได้ อ้าว ได้ยัง ได้ขนมได้
นี่บ่
อันนี้ก็ขนมแกะ อันนี้ได้น้องเชือกกับกล้ากิน เออ ใส่ ใส่ มีถุงแล้วนะ หมดไปหมดแล้ว มาก่อนเจอที่มาปัดหาน้ำกัน อยู่พุ่น อยู่พุ่นมันใกล้ทางไหน มาเตอร์ฮอดทางไวฮอดใส่เลย ไปที่ทางไว
เอามื้อซืนนี่ได้ข่อยไป
ซื้อมา ไวนี่ไปไปวะ
ฮอดเฮือนอันนั้นเด้ ใกล้สิฮอดเฮือนบ่าวจัน
ใกล้แล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ปีหน้า
แม่นบ่าวจันนี่ได้
จันนี่คือสิบ่แม่นดอก
จันนี่ก็คือสิปีหน้าปีในพุ้นแหละ
จันนี่คือสิพุ้นแหละ หลายปีแล้ว คุณผู้ชม ล้มเนี่ย พยาล้มแล้วก็ไปหาของหักกัน ไปจ้ะป้า เตรียมตัวไปส่งลูกนะ ไผมาทางหลังนะ น้องมาส่งเจ้าบ่ มาส่งดินบ่ลูก พี่น้องเนาะ ไปส่งลูกโรงเรียนแหละ พ่อจันก็ไปเหนือเลย ส่วนทางหลังนั้นไปหาหมอนะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ไอ
เป็นไอ เป็นหวัด
พ่อสิไปเหนือ ป้าเป็นไอบ่ ตือบ่
แต่เก่าก็ไออยู่ ไอบ่ได้หลับได้นอนบ่ เอ้ย นี่น้อยก็ไอเนาะ ลินเนาะ น้องน้อย ให้ลินแหละไปดูแล เชื่อเมื่อวานนี่ลินเอาน้อง เอานม เอาขนมหวานน้องกินจักดุ บ่แม่นบ่
กินน้ำอยู่บ่ เอาน้ำมากินน้ำ กินแต่นมได้ มันคอมันเนี่ย
เอาน้ำเฮาก็ชงนมอันนี้มันก็น้ำมันแล้วว่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าแพทย์บางบ่อนเพิ่นก็ให้กินน้ำนำ บางบ่อนเพิ่นก็บ่ให้กินน้ำเด้ จักสิเอาจั่งใดหั้นนะ <laughs> แล้วแต่บ่อนเด้ ตามที่เพิ่นเห็นนี่ คือบางบ่อนเพิ่นก็บอกแนะนำกินน้ำนำเด้อ บางบ่อนเพิ่นก็บอกว่า น้ำน่ะมันอยู่ในนมอยู่แล้ว มีอยู่แล้วนะ เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น สบายดีปะลูก ลูกละ สบายดี ใช่ไอ้ตาล่ะ ต้าไปก่อนแล้วป้าลุงเอ้ย เพราะว่าต้าเอามอเตอร์ไซค์ออกมา เพราะว่าสิพาน้องอินเตอร์กลับเมือเด้เนาะ ก็เลยต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อจันกับน้าเพิ่งสิออกไปเลย จะได้บ่ต้องกลับเข้าไป เฮาก็สิพาอินเตอร์ไปหาหมอ เป็นไอป้าลุงเอ้ยเนาะ น้อยๆก็เป็นไอได้จุกบ่เนาะ
น้อยยังไออยู่
ฮอดโรงเรียนแล้ว มื้อนี้ป้าลุงเอ้ย ของเงินที่ข้อยจัดเอาบ่พ่อ ของพี่พิมพ์ ป้าพิมพ์นะ
เอาได้
ของป้าพิมพ์ ซื้อของ
พี่พิมพ์บ่
ของพี่พิมพ์จากฝั่งไทย กาแฟนะให้พ่อน้องปลา ส่วนนั้นขนมกับนมนะให้อาวาย ฝากเนาะ ฮอดแล้ว
เอ้า ครูอาจารย์เพิ่นปิดมื้อนี้
เอ้า ฮ้านค้าปิดบาด ไอ้ต้าลาวก็ไห้แล้วนี่ <laughs> คือลิ้นได้นะบ่ ทางหลังเนี่ยวะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ไปส่งลูกก่อน ก็นางเห็นบ่เกิบหลาน
เอามา เอาจุ๊บ
นี่กระเป๋าไอ้ต้า เก็บไว้เลย เอาลงทางนี้แหละนะลูกละ เออ โอ้ ไหล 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 บายบายพ่อจันแน่ บายบายพ่อจันแน่ พ่อจัน บายบาย สบายดีพ่อจัน สบายดี สบายดีพ่อแน่
ขอกลับมาลูกเด้อ
ขับรถปลอดภัยเด้อพ่อจันเด้อ สบายแน่ มาส่งลูกตอนเช้า ตอนแลงบ่ได้มารับแล้ว โตขึ้นมาไวแท้นี่ ใส่เกลือวะ ເອື້ອຍກໍຖືເງິນຢູ່ນະ ມາຊື້ຂະໜົມມາໃຫ້. ໃຫ້ສາວຄູລ້ຽງຂະໜົມເດີ້ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ກິນຂະໜົມແຕ່ລະຄົນ ຕາປຽກອ່ະ ປາກກູອ່ະ.
ປິດຮ້ານເດ້.
ເອີ ປິດຮ້ານເດ້. ໄປພານ້ອງຈຸກໄປຫາໝໍກ່ອນບັດນີ້.
ໂດຍ.
ຫານ້ອງອິນເຕີເນາະ. ເຕີມນ້ຳມັນກ່ອນ.
ໂອ້ ເຕັມຖັງ.
ໂອ້ ເງິນຫຼາຍແທ້ມື້ນີ້. ເຕັມຖັງພຸ້ນນະ. ເຕັມຖັງນີ້ກັບມາອີກໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ເລີຍເນາະ.
ຄຳວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໝູ່ບ້ານເລິກກໍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າໄປເມື່ອກີ້ນີ້ມາບໍ່ຮອດເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ເຫິງເດ້.
ເອີ ຢູ່ກັບການເຮົາຢູ່ດົນພ້ອມເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາໄປ 3 ມື້ນີ້ກໍກັບມາໄດ້ເນາະ.
3 ມື້ນີ້ກັບມາເຫຼືອ. ແຕ່ວ່າໄປອາທິດໜຶ່ງນີ້ບໍ່ລອດ.
ກະວ່າຈັກມື້ຊະອັນນີ້?
ປະມານວັນຈັນພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ໄປວັນຈັນມາວັນຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
<laughs>
ວ້າວ
ເພາະວ່າມີງານເດ້ ງານ.
ບໍ່ນັ້ນບໍ່ນີ້ນະ ນ້າເຜິ້ງບໍ່ສົງສານນະບໍ່ ລູກນະ ມັນເປັນໄຂ້ເປັນຫວັດຢູ່.
ອັນນັ້ນກໍຊິສົ່ງ ຈັບສົ່ງລົດສາຍທາງແຫຼະ
ນ້າເຜິ້ງຕິ.
ແມ່ນ.
ມີປ້າລຸງແດ່ຊ່ອຍກັນເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ບ້ານນີ້ແຫຼະເນາະ ຫຼາຍຄົນຢູ່ ກໍໃຫ້ພໍ່ໄປຫາເຮັດວຽກເຮັດງານ.
ເບິ່ງຕົວຈິງອີກເນາະ.
ໄປເບິ່ງກ່ອນ.
ເບິ່ງຕົວຈິງກ່ອນ.
ໄປເບິ່ງກ່ອນວ່າເປັນຈັ່ງໃດ. ເທື່ອນ້ຳຕາປຽກຢູ່ຈັກເນາະ ນ້າເຜິ້ງ ລູກລາວ ໄປປະລູກລາວ. ມີໄດ້ ຂ້ອຍມີແສນດຽວ ເອົາບໍ່? ແສນໜຶ່ງເຊົ້ານີ້ເດ້.
ຊິໂອນເອົາແຫຼະ.
ໂອນເອົາຊະ. ມີເງິນຈ່າຍຄ່ານ້ຳມັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິເກັບນ້າເຜິ້ງກໍຈັກໄດ້ <laughs> ເນາະ ເກັບນ້າເຜິ້ງກໍຄືວ່າຢືມໝູ່ຢູ່ ຈະໄດ້ຈ່າຍຊ້ຳຈັກບໍ່?
ກິນນຳ ກິນນຳ ນອນນຳ.
ໄປຈ່າຍໝູ່ເດີຮອບໜ້າ ເພິ່ນໄປຢືມເງິນທີມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີມງານຄົນໃດໃຫ້ເພິ່ນຢືມ ໃຊ່ວ່າ ສັດຊ່າງກ້າ ສັດຊ່າງກ້າໃຫ້ນ້າເຜິ້ງຢືມ.
ໄປເວົ້ານຳອັນເຂົາຢູ່ວ່າ ອ້າຍ ຊ່າງກ້າແທ້ນະວ່າ.
<laughs> ຂະໜາດລຸງຍັງບໍ່ກ້າຕິ.
ລຸງຍັງບໍ່ກ້າໃຫ້ອັນ
ບໍ່ ທີ່ລາວບໍ່ຢືມເຈົ້ານັ້ນ ລາວຢ້ານເຈົ້າທວງຄ່ານ້ຳມັນແດ່ ລາວກໍເລີຍລອຍໄປຢືມຄົນອື່ນ ລາວກໍຈັກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້າເຜິ້ງ ຢືມເງິນຢືມຄຳທີມງານພຸ້ນແຫຼະ ອຶກກະທຶກ ຢ້ານເຂົາບໍ່ໃຫ້ອັນໄປນຳຢູ່ຮອບນີ້ ເຂົາຢ້ານເດ້ ເລັງໄວ້ແລ້ວນີ້. ເອີ <laughs> ເຮັດຈະໃກ້ບໍ່ໄດ້ຊື້ມາກໍໄດ້ ຢືມເງິນ <laughs> ຢືມເງິນໄດ້ບໍ່ໄດ້ ເຕັມໄດ້ບໍ່ເຮີ້ຍ? ປ້າ ລ້ານນີ້ໄດ້ຫັ້ນເຖົ້າ ລ້ານກວ່າແລ້ວຫັ້ນນະ.
ປະມານລ້ານສອງ ລ້ານສາມແຫຼະ.
ເມຍວ່າສຽງສົ່ງຍັງມາ ໄປເທົ່າໃດ?
ໂຕ
ໂອ້ ລ້ານສອງ
2 ແສນ
ໄດ້ 6 ລິດບໍ່?
ບໍ່
ເທົ່າໃດ?
6 ລິດບໍ່ເລີຍ
ເພິ່ນເອີ້ນໄດ້ຫົກຫຍັງ?
61 ລິດ.
61 ລິດ ເອີ 61 ລິດພຸ້ນ. ແມ່ນບໍ່? ຄືຫຼາຍແທ້ບາດ.
<laughs> ລ້ານ 2 ໄດ້ 6 ລິດຕິ.
6 ລິດມັນກໍບໍ່ແມ່ນແລ້ວບໍ.
ລ້ານ 2 ກັບມາໃຫ້ມັນໄດ້ເດີ້ເຖົ້າ. ບືນຕາຍ
ປະຢັດເອົາ.
ບືນຕາຍມາແລ້ວເນາະ. ເອີຍ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັບທີມງານຢູ່ເຊໂປນພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້ເນາະ. ມີເຢັນຈະມ້ອຍໄດ້ຢູ່ບ້ານ ບາດນີ້ແຕ່ລູກແຕ່ເມຍຕາຕີຢູ່ບ້ານພີ້ແຫຼະ.
ນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຂອງແຈກຂອງແຖມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີຂອງເກົ່າເຫຼືອຂອງພີ່ແຈັກແນ່ເນາະ ຂອງອ້າຍແຈັກເນາະ.
ອ້າຍແຈັກເພິ່ນ
ສາມສີ່ຖົງນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນຝາກມາຮອບກ່ອນເນາະ. ກໍຊິເອົາໄປແຈກໃຫ້ມັນເບິດເນາະ.
ເອົາ ທາງເຮົາກະພານ້ອງອິນເຕີເພິ່ນໄປຫາໝໍຢູ່ຄລີນິກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເປັນໄອ ໄອແຮງບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍວ່າ. ກັບທາງນ້າຈັນເພິ່ນກັບນ້າເຜິ້ງກໍຊິໄດ້ເດີນທາງ ຄ່ອຍຂັບໄປເດີ້ ເມື່ອຍກໍໃຫ້ນ້າເຜິ້ງຂັບປ່ຽນເດີ້ ເພາະລາວຂັບລົດເປັນຢູ່. ທາງບ່າວບຸນກໍໃຫ້ຕາມຫຼັງໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພ້າວວຽກໃຜວຽກມັນ.
ໃຫ້ລາວນັ່ງສາຍທາງ
ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຊິມາມື້ໃດ ມື້ນີ້ຄືຊິບໍ່ທັນ ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຊົງ ມື້ອື່ນກໍຢ້ານມື້ຮືພຸ້ນແຫຼະ ລາວໄປເຊໂປນເນາະ. ກໍເລີຍວ່າຊິຖ້າບ່າວບຸນ ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ແນ່ຊັດວ່າລາວຊິມາມື້ໃດນະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍໄປແລ່ນວຽກແລ່ນງານກ່ອນເນາະ ລາວມານຳຫຼັງກໍຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່.
ຕາມໄປ.
ຕາມໄປ.
ວ່າຊິໃຫ້ນັ່ງນຳໝູ່ໄປກໍຄືຊິບໍ່ມີໃຜ.
ໝູ່ໄປເບິດເລີຍຕິ. ບ່າວຊຽງໄປວານນີ້ບໍ່? ບ່າວຕຽງກໍໄປມື້ນີ້ເນາະ. ໄປເບິດເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຫາງານຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ເບິ່ງເຫີມຊິມາ.
ນ້ອງເຫີມມາເນາະ ມາແລ້ວກໍໄປ.
ເພາະວ່າລາວໄປເຮັດຢູ່ເດ້ ດຽວລາວກັບມາຫອມແກ້ມເມຍກ່ອນ.
ໄປກໍແຕ່ 13 ກຸມພາພຸ້ນຕິ 14 ກຸມພາພຸ້ນ. ສະດຸງເຫີມ ຢ້ານມາແລ້ວບາດນີ້.
ໃຫ້ລາວນັ່ງໄປນຳ.
ຮອດແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າວ ຄືເຫັນແວບໆຄຸ້ນໆ ນັ້ນກໍໄດ້ ໃຜນະ? ເມຍບ່າວຊຽງ. ເອົ້າ ຈັກອັນນັ້ນກໍໄດ້ ມານັດກັນບໍ່?
ບໍ່.
ເພາະຈັ່ງວ່າເຫັນລູກລາວບໍ່ໄດ້ໃສ່ຊຸດນັກຮຽນເຊົ້ານີ້ ວ່າໄປໃສວະ. ລາວກໍຊີ້ມາທາງໜ້າພີ້ແຫຼະ. ໄປນ້ອງເຕີ ໄປລົງມາລູກ. ເອົ້າ ຈັບກ້ວຍລຸງກໍໄດ້ ຫິວເຂົ້າບໍ່? ເອົ້າ ມານັດກັນມານີ້ເນາະ. ຢ່າລື່ນເດ້ນີ້ນະ. ຮະ ກັບມາລະ. ກະຕ່າກະບຸງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄ່ອຍເດີ. ໂອ້ ນອນ ຫຼັບລະ. ນ້າເຜິ້ງມາຈັບບັດຄິວໄວ້ຖ້າແລ້ວເດ້. ຫຼັບ ຫຼັບ ຫຼັບ. ທາງເມຍບ່າວຊຽງກໍພາລູກມາບໍ່? ໂອ້ຍ ເລີຍ ໝໍເອື້ອຍຫຼືໝໍນ້ອງ?
ເອື້ອຍ.
ອັນນີ້ ໝໍນ້ອງກໍເລີຍລານຳເລີຍບໍ່? ໃຜເປັນນະລູກ? ເອື້ອຍເບວ. ໃຜເປັນນະ? ເຈົ້າເປັນຫຍັງ? ເອື້ອຍເປວ. ສະບາຍດີ. ສາວຄູກໍຖາມຫາແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈະໄດ້ມີໝູ່ເມືອຊັ້ນໃດເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກໍນອນໄຫ້ຢູ່ ແລ້ວກໍຢ່າຊະ.
ກໍໄດ້ລານຳກັນຫັ້ນແຫຼະ. ອິນເຕີກໍໄດ້ມີໝູ່ເມືອແລ້ວອັນນີ້ເນາະ ເພາະວ່າເອື້ອຍເບວກັບເອື້ອຍເປວກໍມາ. ເອົາລະ
ເອົາຜ້າຄຸມເອົາ.
ເອີ ຜ້າຄຸມເອົາແລ້ວ ຫຼັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍເນາະ. ເອົາຊັ້ນ ໄປ
ເດີນທາງກ່ອນແລ້ວກັນເນາະ.
ເອີ ເດີນທາງ ລ່ຳລາແມ່ລູກນະ ບອກລູກເຊົາໄວໆ ໄປໃຊ້ເດີ້ເງິນເຂົາທີ່ຢືມ <laughs> ເຂົາຮ້າຍຫົວໄດ້ ຢືມກໍແຕ່ອັນໄປຮອບກ່ອນມາຮອບນີ້ອີກ. ບໍ່ແມ່ນຢືມນຳເມຍອັນນັ້ນຈັກ ນຳຜົວລາວນີ້ຈັກອັນນີ້. ເອີ ເອີ ໄອຊື່ເປັນຫຍັງດອກ ດຽວປ້າເບິ່ງນຳກັນ.
ໄອກັບເປັນມູກ.
ເປັນມູກ. ເອົາ ຕື່ນແລ້ວເຕີ ຕື່ນແລ້ວ. ເອີ ດຽວພໍ່ໄປປ້າເດີ້ ພໍ່ໄປປ້າຫຼາຍໆ. ເອົາ ດຽວເບິ່ງນີ້ໄໝ ຢູ່ໃສບັດນີ້ບໍ່ໄດ້ຫັ້ນເນາະ. ພາມາໝ່ອງເກົ່າອີກແລ້ວນະ.
ຢາເກົ່າເພິ່ນຈັດໃຫ້ຍັງບໍ່ໄດ້ເບິດຢູ່ວ່າ.
ເອີຍ ຊິກິນເບິດໄດ້ ແຕ່ເກົ່າກໍບໍ່ໄດ້ກິນເບິດນຳເທື່ອກັນ.
ໄດ້ຢາເກົ່າ ຢາເງິນຄຳໃຫ້ໄປໃຊ້ໜີ້ໃຊ້ສິນນະ.
ຮະ? ເອີ
ເຕຽມເງິນໄປໃຊ້ໜີ້ໃຊ້ສິນໝູ່ແລ້ວ.
ທຳມະດາວ່າຜົວລະເອົາເງິນໃຫ້ເມຍ ເພາະວ່າຈ່າຍຄ່າຢາລູກເດ້.
ໄດ້ ໄດ້ແລ້ວ.
ໃຫ້ລາວໄປແລກເອົາ. ໄຫ້ແລ້ວ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜົມຢູ່ໃນ ແມ່ນລູກເຈົ້າຈັກໄຫ້ <laughs> ຄືບອກໄປເບິ່ງລູກຂອງເຈົ້າແທ້.
ອາກາດປ່ຽນເດ້.
ເອີ ອາກາດປັບໄປປັບມາ ເດັກນ້ອຍໄຂ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ຢູ່ພີ້ບໍ່ຄ່ອຍສຽງດັງປານໃດເນາະ ບ້ານເຮົາ ເດັກນ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍໄຫ້ປານໃດ.
ໂອ້ຍ ໄຫ້ຢູ່ເຂົາກໍໄດ້.
ເລີຍສົ່ງຕົວແທນໄປ ເຕັມທີ່ເລີຍລູກ.
<laughs> ເຕີໄຫ້ແຮງບໍ່?
ໄຫ້ເນາະ.
ແພງແນ່ ແພງແນ່ກ່ອນໄປ. ແນ່ ລູກງອນແລ້ວ.
ເຮີ້ຍ
ເອີຍ ເອີ ແພງໃຫ້ບອກພໍ່ດູ.
ໄປ ເດີນທາງປອດໄພ.
ເວົ້ານຳລຸງໄປນຳທາງເດີ້ ຊິດອກ ຈັກໜ້ອຍລາວເຫງົານອນໄດ້ ຄືນນີ້ນອນບໍ່ຫຼັບ ປີ້ນຊ້າຍປີ້ນຂວາຢູ່.
ເດີ.
ຂ້ອຍກໍຄືກັນແລ້ວ ໄປຕັ້ງເວົ້າຢູ່ ຂ້ອຍເວົ້າຢູ່ວ່າໄປເວົ້າກັບເມຍບໍ່ຊຽງກໍບໍ່ມ່ວນແລ້ວ ຂ້ອຍເວົ້າເບິ່ງແນ່ຂອງລາວນະວ່າ ເປັນແຜບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງວ່າ
ຊໍດຽວ
ເອີ ໄປພໍ ອັນຫຍັງ ພໍເຫັນເມຍບໍ່ຊຽງນີ້ກໍແຄ່ກະອັກເລືອດວ່າ ພໍເຫັນເມຍບໍ່ຕຽງໂລ ຕາຍເລີຍວ່າ <laughs> ຕາຍເລີຍວ່າ ຕາຍກັບໝ່ອງ. ເອີ ໂອ້ຍ ວ່າພໍເຫັນຂອງຜົວຂ້ອຍໂລດ ຫ້ວຍ
ຂາດເລີຍບັດນີ້
ເອັນຂາດເລີຍ ເອັນຂາດເລີຍວ່າ ຈັກຊ່ຳໃດແລ້ວ ຕາຍຄັກວ່ານີ້ວ່າ ໂອ້ຍເນາະ. ເບິ່ງດູເຂົ້າຂອງອະ
ເອົາໝົດແຕ່ວ່າເປັນຫຍັງນີ້.
ໄປ ໄປ ຕຽມເບິ່ງ ເບິ່ງດູ. ເປັນຫຍັງ? ເອີ ຫານ ເອົາເພິ່ນໄດ້ເຖາະ ເຂົາວາງເພີງເພິ່ນແລ້ວນະ ໄປກ່ອນເຂົາ <laughs> ໄປກ່ອນເຂົາວະ. ຂອງໄອ້ວິນນີ້ນະເຖົ້າ ເອົາພີ້.
ຄັນຈ້ອງຈະເອົາບໍ່?
ເອີ ຄັນຈ້ອງອັນນັ້ນ ເມືອບໍ່ໄດ້ດອກ ຂີ່ມໍໄຊ ເອົາໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ. ຄ່ອຍເດີນທາງຊະເດີເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປອດໄພເດີ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ. ສະບາຍດີ. ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງກັນເດີ.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ດຽວເບິ່ງໃຫ້ລູກທາງນີ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
<laughs> ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາລາພີ່ນ້ອງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ສະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເນາະ ພາຫຼານເຂົ້າກວດກ່ອນ. ເອົາຢູ່ ເອົາຢູ່. ໄປລະ ສະລາແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ໂດຍ.
ສະບາຍດີປານໃດ.